เธออยู่ตรงนั้นไม่ดีเขา makes you cry ก็กลับมาหาฉันได้นะ baby
สวัสดีครับ ผมแพรศึกบุญนาคนะครับผมพบเช่นเคยแบบนี้เลยทางช่อง You Channel You Music Entertainment นั่นเองนะครับ วันนี้แพนพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่คอนโดครับกับคอนโด Skywalk ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเราจะมาพบกับหนึ่งหนุ่มครับต้องบอกเป็นหนึ่งหนุ่มมากความสามารถจริงๆนะมีหลากหลายผลงานครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง ผลงานภาพยนตร์เนี่ยออกมา 2 เรื่องเต็มๆแล้วนะครับแล้วก็มีผลงานถ่ายแบบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นของเขาไม่ว่าจะเป็นซิกแพคนะครับรวมไปถึงกับการเต้นของเขานี่ไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับและล่าสุดครับเขาเพิ่งมีผลงานออกมาอีกหนึ่งผลงานครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับกับซิงเกิลไม่เป็นไร ที่จะบอกเลยว่าได้สาวติช่าเนี่ยมาเล่นเป็นนางเอก MV ด้วยหนุ่มคนนี้พร้อมแล้วครับกับหนุ่ม Timethai Yes Music มาเลย
สวัสดีครับ
ทางนี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่เป็นอะไรถ้าเธอต้องการจะไปไม่เป็นอะไร
เฮ้ยน้องชายไม่เจอนานเลย
ไม่เจอกันนานมากเลยครับผม
หลายเดือนแล้วนะล่าสุดที่เราเจอกันก็จะเป็นงานเปิดตัวกามิ
ครับผม อ่าใช่
เมื่อสิ้นปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่
งานนั้นเราก็ไปร่วมร้องเพลงอยู่
ใช่ถามว่าเราอยู่กามิไหมตอนนั้นไม่อยู่แล้วตอนนั้นอยู่ Yes Music ครับผม
ไม่อยู่แล้ว ครับ
ใช่มันเหมือนเป็นรุ่นพี่รุ่นเดอะนะมารับน้อง
รุ่นเดอะเดี๋ยวคุณดูหน้าคุณดูหนวดเขา firm สักพักเนี่ยคุณแซงหน้าผมแล้วนะตอนนี้
นี่บอกว่า20นี่ไม่มีใครเชื่อนะตอนเนี้ย
คิดว่าเท่าไหร่
25ยังต่ำ
25ยังต่ำ
แล้วคุณเท่าไหร่เนี่ย
ไม่อย่างผมเด็กกว่าคุณแล้วตอนนี้ผมโกนเรียบร้อยผมทำตัดผมสั้น
<laughs> โอ้ ถ้ามันนับแต่ที่หนวดนี่ทีเจนี่ไม่รอดเป็นร้อยเลย
เฮ้ยแต่ว่า TJ เพลงนี้เขาก็มาร่วม featuring กับคุณด้วยเหมือนกัน
ครับ อย่าเรียกว่าร่วม featuring ดีกว่าเหมือนเป็นเพลงที่เราสองคนทำด้วยกันคือเพลงเนี้ยทีเจเป็นคนทำแทบจะทั้งหมดเลยดีกว่าคือเพลงเนี้ยเราผมไปทำที่บ้านทีเจด้วยอัดเสียง mix อะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านทีเจหมดเลย
อ๋อก็คือถือว่า TJ เป็น produce ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องของผลงานเพลงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ในช่วงต่อๆไปนะครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่างคุณเนี่ยช่วงนี้ทำอะไรบ้างหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนาน
ช่วงนี้ผมก็เล่นกีฬานะครับถ่ายรูปบ้างแล้วก็ทำเพลงอะไรอย่างนี้บ้าง
อ๋อก็คือมีกิจกรรมเยอะแยะเหมือนเดิม
เรื่อยๆเยอะแยะครับผม
แล้วเรื่องหัวใจเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็ดี
ก็ดีอะเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะเออกันแล้วอีกหนึ่งอย่างครับผมอยากจะรู้จริงๆนะว่าคุณเนี่ยไปชวนมายังไงสำหรับสาวติช่า The Face เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกคุณเตรียมคำตอบไว้ดีๆแล้วกันเพราะผมมีหลากหลายคำถามครับเนื่องจากแฟนๆเนี่ยขอเข้ามาเยอะมาก
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลงานเพลง
ครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปอยู่ต่อแล้วกันนะครับกับ You Channel ครับ
คิดถึงฉันไหมและไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปฉันยังคงเป็นของเธอ